ถือว่าเฮากะสนับสนุนคนรุ่นใหม่แต่ว่าบ่ลืมคนรุ่นเก่า
แม่นครับผม
บ่ว่าสิเป็นศิลปินบ่ว่าสิเป็นทางด้านนักครูบาอาจารย์ซึ่งอาจารย์ไพบูลย์ก็
ครับ ครับผม
ซ้ำครูบาอาจารย์บรมครูของ
ขอบคุณครับ
วงการหมอลำซิ่ง
ครับ
วงการหมอลำก่อนหมอลำประยุกต์
ครับ
นะครับแล้วก็ นุ่มโจตั้งแต่เป็นบ่าวนี่ก็ได้ยินตั้งแต่ชื่อเสียงอาจารย์ไพบูลย์เสียงทองนะครับ สุดยอดนะครับ
สวัสดีพี่น้องที่รักฮักแพงครับมื้อนี้อยู่อาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะของกสิแล้วนะครับผม กับการไลฟ์สดนะครับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับบอโจครับตอนนี้บอสโจอยู่นี่ครับ ทีมงานหลายๆคนนะครับผมอ่ะ บอสโจครับ
เอ้า
ถึกครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์หวัดดีครับผมโอ้สุดยอดเลยวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ไพบูลย์เสียงทองครับซึ่งนำทีมงานมาสร้างความสุขมื้อนี้มาแบบจัดเต็มอีหลี
จัดเต็มอีหลีครับผม
แมนครับพ่อหมอแค้นน้องเดือนฉายดาวยั่วน้องแซมเสียงทอง
ครับ ครับผม
มื้อนี้ถือว่ามาสร้างความสุขให้แมวล่ารู้สึกว่าม่วนซื่นกัน
โอ้ยดีใจได้มีโอกาสมาร่วมกับทีมงานแมวล่าแล้วก็ได้ทักทาย
ครับ ได้ฟัง ล่ำแค้นสมัยเก่าฟังล่ำประยุกต์โอ้คิดพ่อสมัยหลวงพ่อเปิด
ครับผม ครับ
อยู่หอกระจายข่าวไปฟังอาจารย์บอกโอ้คิดฮอดสมัยเก่าได้ยินอาจารย์ล่ำเราคิด
ครับ ครับ
นะครับ
เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวมาซอยนะครับในส่วนนี้ได้มีโอกาสส่งความสุขให้พี่น้องทั้งบ้านด้วยบอสโจสาวน้อยเพชรแพงเป็นโอกาส
แมนครับ
ก็ดีใจภูมิใจซอยกันอนุรักษ์นะครับศิลปะวัฒนธรรมน้องบอสโจเนาะ
แมนครับ
อันนี้คือคนรุ่นใหม่ที่สุดยอดอีหลีนะครับบ่ถิ่มบ่ป่าบ่ละบ่ไรในส่วนของของดีอีสาน
ถือว่าเฮากะสนับสนุนคนรุ่นใหม่แต่ว่าบ่ลืมคนรุ่นเก่า
แม่นครับผม
บ่ว่าสิเป็นศิลปินบ่ว่าสิเป็นทางด้านนักครูบาอาจารย์ซึ่งอาจารย์ไพบูลย์ก็ซ้ำครูบาอาจารย์บรมครูของ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
วงการหมอลำซิ่ง
ครับครับ
วงการหมอลำก่อนหมอลำประยุกต์
ครับ
นะครับแล้วก็ นุ่มโจตั้งแต่เป็นบ่าวนี่ก็ได้ยินตั้งแต่ชื่อเสียงอาจารย์ไพบูลย์เสียงทองนะครับ สุดยอดนะครับอาจารย์ก็ยังซ้ำเก่าอยู่ยังบ่เฒ่า
ครับ ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็ฝากกาแฟเสด็จนะครับเร็วๆนี้กาแฟเสด็จนะครับกาแฟสมุนไพร
ครับ
กาแฟตันช่ายหรือกาแฟดำ
ครับ ครับ
นะครับกาแฟยี่ห้อเสด็จซึ่งเป็นแบรนด์ของสาวน้อยแพง
ของแท้เลย
แบรนด์ของนุ่มโจ
ครับ
ฝากสนับสนุนตอนนี้ยังรับสมัครตัวแทนอยู่นะครับ จะไหนกะสนใจกะโทรหานุ่มโจได้ครับ 064-315-1199 064-315-1199 แล้วก็ฝากของอาจารย์น้ำซึ่งกำลังมาแรงเลยในตอนนี้ยาน้ำสมุนไพรนะบโก
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ นวโกรนวโกรนะครับ
ผู้ใดตั้งชื่อให้ครับอาจารย์
ครับผมจริงๆไพบูลย์เสียงทองนี่อยากให้มันมีคำว่าทองนะคำว่าโกก็คือทอง
อ๋อ
นวะแปลว่าเก้านะครับ
ชื่อเพราะแล้วก็แพ็กเกจจิ้งนี่สวยมาก
ครับผม ครับผม
ครับเป็นกล้องตลับสีทอง
สีทองครับ
รู้สึกว่าสวย
เอกลักษณ์ของเสียงทองพ่อ
แมนครับ
แมนครับผมขอบคุณบาโจนะครับนวโกรนวโกรนะครับฝากไว้นะบำรุงร่างกาย
ครับ
บำรุงกำลังครับครับปวดขาปวดแข้งผู้เฒ่าผู้แก่ปวดหลังปวดเอวครับ
ครับ
บำรุงให้แข็งแรงนะครับในส่วนของ กินได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับผู้เฒ่าผู้แก่วัยรุ่นอย่างเราก็กินได้นะครับผม
มี สุดยอดมาก
บัญเชิงบาโจ
ครับผมเอาใจในกับฝากแฟนคลับแฟนเพลงเดี๋ยวนุ่มโจนี่ครับดูแลทีมงานท่านนี้ครับนะครับมานี่
ครับผมครับ ครับผม ว่ามันธรรมดานี่มีแต่บุคคลสำคัญเลยครับในห้างศึกษาคุณแผนแสนสถาน
ครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับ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 สวัสดี
ครับครับครับผมครับผมครับผม
ยายแหลมยายแหลมด้วย
ครับยายแหลม
สัมผัสยายแหลมจังเลยเนี่ย
ยายแหลม
มันนี่มันคือเท่แต่นี่
แต่งสุดดีพี่น้องพยายามแต่งตัวดีไป
ผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่มานพครับ
ข้าขับรถสามล้อไหม
คุณบอสอีกคนหนึ่ง
ขับรถสามล้อสมัยเก่าไหม
อยู่อุดรอ่ะ
นี่
สามร้อยถีบอุดร
แม่น
สามร้อยถีบอุดร
แม่นี่รีบ่
โอ้ยตะกี้ก็บ่เป็น สามร้อยต้องเท่าสาลี่
โอ้เนี่ย
แม่นโพดเพิ่นนั่นน่ะ
สามร้อยถีบอยู่แถวต้นสนเขาไปเช่าร้านตัดผมสิแกไปละมี25 บาทก็มีโรงแรมมันรูดเสา25 บาท
อันนี้กะลีปอบ ไม่ได้พูดยังเลย
เอาเรียกร้านตัดผมหมดนี่ล่ะ
บอกว่าไม่ได้
ไม่ได้บอกเรียกนั่นไม่ได้บอกเรียกนั่นเลย
ไม่ต้องไปไกลเขาก็ด้วยนะครับก็มีท่านมีเงินอ่ะ
ครับ อยู่ใส่ยิ้มคว้างอ่ะ นั่นละมองใครได้กินยาสามเมื่อนั่นละมองต้ม
แต่งตัวคือตลกสมัยเก่ารุ่นวันเพชรพินทองแม่รุ่นพ่อตั้งนั้น
แม่ใส่สูตรใส่สูตร
แม่น
มาทานนี่
แกได้เบิด
ขันมาสาวหน่อยต้องมาทานด้วย
ลุงสินก็ได้
มันมีอยู่หันหกสีนี่แหละ
สันเล่นตลกมันเล่นคู่ยายแหลมนี่นี่บ่
เรียนตลกว่ะครูเนี่ย
เออ
ตาย
ยายแหลมไม่ได้ว่า
เนี่ย
เนี่ย
ยายแหลมไม่ได้เบ้า
ผู้ใดตาย
เก่งพอแก
ใครเนี่ยตาย
เก่งพอแกหรอก
ก็จะมาเฮ้ยอยู่นี่ไม่ได้เด้
เมื่อนั้นไปพ่อไอ้ครับอาจารย์ครับอาจารย์ปีเป้ที
เป้
อาจารย์ปีเป้อยู่อัน
เป้เป้
กาฬสินธุ์มันน่ะ
ตลกอุปกรณ์อ่ะ
เอาคือตลกอุปกรณ์
เอาตลกพิวแย่เลยเนาะ มีอุปกรณ์สิไปได้ดียังไงวะนั่นตลกอุปกรณ์นะ
มือนึง
มือนึง
ยังไงอยู่
เจ้าบอกหาเราเห็นอยู่เนี่ย
มือนึงอยู่ดิวะ ฮะบ่มาขึ้นหัน ว่าไหนเนี่ยมันขึ้นหัน
นี่ดินี่เดียวปะเนี่ย
นี่บ่ นี่มันขึ้นไปกันเขาก็จะเสื้ออะไรคือเขาตัว
เสื้อจะ
ตุ้ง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 แฉะตุ้งตุ้งแฉะหนีจากหนีมาได้เนี่ย
ติดตามเบิด
เออ
สุดยอดสุดยอดเอาผู้ใดก่อนเป็นผู้ใดเมียฝรั่งกันสองคนเนี่ย
ผมเดี๋ยวเขาได้เมียฝรั่งอ่ะ
อ๋อ
ผมนี่
จะไหนก็มาดิเมียฝรั่งบอกน้องเขาได้อยู่
คือบ่เป็นฝรั่งแบบนั้น
ขาวนวลเลยบ่ขาวนวลดีไปยังบ่
บ่แมนคนไทยนี่นะฝรั่งตายคนแล้วเอาเมียเขาก็ยังไม่ฮะ เมียฝรั่งนี่ไหม
มันเนาะ
เออคนอุดรนี่แหละ
อันนี้อันเดียวกันว่า
ในช่วงนี้จะมีงานบ่
นี่
เอาลูกเอาลูก
เอาลูกให้เมีย เขาซักผ้า
บ่หาขาเอื้อนสิมาออกรายการแมวลานี่
มาได้เมดมือมาเมดมือ
เอาอีหลีดิ
เกินดีเราไปผู้อื่นจะได้มองนะบ่
บ่อันเอามาบ่แม่นดอกคือเอามามึงพ่อแหลม
ป่วยบ่
เอาคนคือกันเหรอเหมือนกัน
บ่เอามาจัดยาให้ที่ไหนมาจัดยาที่ไหนมาจัดยาจัดยา
เห็นเขากันแล้ว
ในห่างกันหน่อยในห่างกันหน่อยนะโอ้ดีครับในห่างก็เยี่ยมสาวหน่อยเป็นไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้กินยังแน่ป่ะ
โอ้ขอบคุณต้อนรับดี
ย่างหมู
ต้อนรับ
ย่างตัวเลยหมูหันไหม
ไปหน้ามามือมาอีกคนละไม่ได้หา ย่างหมูเคยกินพอต้มบ่เคยกินแซ่บก็กินอยู่นี่แซ่บเบิดเป็นถ้วย
เอาเจ้าหันเบิดแล้วบ่
เจ้าวันแซ่บครับแซ่บเนี่ย
แม่นเจ้าหันแซ่บเจ้าหัน
แซ่บเลยแซ่บเลย
เคย
ของมันแพง
แม่นครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์แม่มาผมดีไปเลี้ยงร้านแพงมันแพงคือผมทำมาว่า
ของ มันแพง
อร่อยตั้งแต่ไปกินมากเพราะว่า
แซ่บแซ่บ
แม่นครับเดี๋ยวไอ้มาไม่น้ำเบี้ยนเดี๋ยวมากิน
พี่น้องครับ ของดีบันแพงนี่บ่ขึ้นบ่อยากนะครับโดยเฉพาะเจ้า
แก้ววันอยู่ในหันบ่
แม่น
อู้แซ่บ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 
กินตอนไหนอยู่นี่
เขาบ่ได้กิน หมอเจ้าว่าแซ่บกว่าน้ำนี่แล้วเนาะ มาน้ำกันสิว่าข่อยบ่เขามือน้ำกับเจ้าเด้
จันไหนพิเศษจันไหนพิเศษจันไหนพิเศษ
เออพิเศษ
ครับผม
มาน้ำกันไหมเนาะ
เดี๋ยวสิมาอีกเรื่องคือมือเปิ
ก็สิว่าข่อยบ่ให้ความร่วมมือเขา
ดกาแฟเสด็จสีมาเป็นเกียรติให้น้องมาเจอให้น้อง
ใช่ใช่ใช่ มาให้กำลังใจ
แล้วก็เวทีสถานีมองไรพวกนี้ไปเปิดการขายให้บาโจมองกันก่อนรับแรกเลย
ครับผมครับ
นี่คือแรงบันดาลใจของกาแฟเสด็จครับ
ที่พื้นที่ไปขาย
อ่ะครับผมกับพี่แหลมก่อนที่ตามยังกระซังไว้รถ
นักธุรกิจรุ่นใหม่ ครับผม
เดี๋ยวจะเปิดกาแฟเสด็จแล้วก็
ทั้งน้องทั้งน้องอีกละ
ฝากสมุนไพรนวโกของไพบูลย์เสียง
ครับ
เนี่ยผมมักซื้อมากนาวกูเพราะมาก
ทอง ซื้อ
แล้วก็แพ็กเกจจิ้งโอ้สวยมากเลย
โอ้ขอบคุณขอบคุณ
ไม่คำว่าโกก็ทองใช่ไหม
ครับ
ครับ
ไพบูลย์ก็เสียงทอง
ครับผม
กล่องก็สีทอง
ครับ
แมนแมน
ถ้าเป็นทองนี่ดีหมด
ครับสาธุสาธุสาธุครับผม
เนี่ย ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งสองท่าน
ครับ
คือว่าโทรศัพท์กับน้ำร่องมีไอดอลก็คือบาวบุญมาพันดวง
ครับ อ๋อครับครับ
นั่นคือหมูหักหมูแพงโจกับหมูจักดี
ครับ
มีบุญมามีทิสา
ครับ
ครับ
ต่อไปก็จะเป็นไพบูลย์แล้วก็โจไปพร้อมๆกันนะครับขอให้
ครับ ฝากขอบคุณท่านบุญมานะไม่เด้อมีโอกาสจะไป
สิพยายามอยู่สิพยายามอยู่
คารวะจะพยายามนะท่านเด้อ
มีโอกาสครับพี่บุญมากครับ
สิพยายาม
ครับ
เดี๋ยวเสียให้ไอ้ไส้แล้วพาพยายาม
อยู่ สิพยายามพยายาม
ไปหาแรงบันดาลใจ
ถือว่าคนประสบความสำเร็จธุรกิจในยุคนี้ ต้องบุญมาพันดวงน้ำแสดงที่เปิดดี ตอนนี้พยาการก็กินอยู่ น้ำ
แมนครับ แมนครับ
ประกาศไว้ว่าตอนนี้พยาการกำลังกินน้ำสาหร่ายแดงที่เปิ้ลดี
ครับ
ครับ
นะครับ ผมเป็นคนว่าผู้นำนี้ก็คือไปด้วยกันรวยด้วยกัน
แม่
ภาษาหนึ่งคือว่าอย่ารวยคนเดียวต้องรวยด้วยกัน แบ่งกันรวยแล้วจะมีความสุขเวลาไปหากันแล้วจะมีความสุข
มันจังสนุกกว่าดิ แม่แม่ครับ
นี่คือคติธรรมของโทรสาบาวโจและให้บุญขอบคุณการต้อนรับทุกอย่างของบาวโจ
ครับใช่ใช่
หักแพงแบ่งปันให้น้องเจริญรุ่งเรื่อง
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยสุดยอดเลย
ให้โจเจริญรุ่งเรื่องเลย
ครับในส่วนของหมอลำแล้วก็เป็นผู้แบบมาผลักดัน
เมื่อกี้มันเป็นบ้า
นี่นะครับครับไอ้ไส้ผู้ดูแลมา
เพื่อนผู้ โอ
นบ
น้ำกัน้
ท่านผู้ใหญ่มานพ
นะครับ
ตะกี
ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านมานะจะตะกี้ของ
้บ้าโจเนี่ยเขาว่าเป็นบ้าเลยมันปวดโทรศัพท์มันดิทายหันทายนี่ลงโซเชียลพูดได้ว่าโจเป็นบ้า
กินกันท้ายขี่กันได้ก็ว่า
ไม่ใช่บ้าโจบนน้อยจักเดียวกับคำขึ้นมันโพดต้องขอบคุณแรงบันดาลใจตรงนี้เห็นไหม
ทุกคนบ้าน้ำกันเบิด
ครับ
เพราะว่าในโทรศัพท์มันเป็นเงิน
ครับ
มันเป็นเงินนะครับ
แล้วที่สำคัญวันนี้ครับต้องขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้เยอะมากเลย
ทั่วไทยทั่วโลกนั่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมาลัยออนไลน์ครับการติดตามกันนะโอ้หลายเกือบ
เข้า
ยุเพจ870,000
หมื่นนะครับ
พวกอะไรเกือบ
ครับ
คนติดตาม
ล้าน
เกือบล้านยุเพจแต่ว่ายูทูบ1 ล้านกว่าคนติดตาม
ไปจะคิดว่าหมอลำก่อนจะได้มาขึ้นเวทีนะครับรวมกับแมวล่ามาแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงในโอกาสนี้
คือว่า แม่น
พอกันเมื่อคืนนี้ครับพอกันเจอกันบอกปุ๊บปั๊บเข้าเดียวกันเลยมา
บุญหลายพอกัน
ครับ
นี่
บุญหลายพอ
ย้อนวันเกิดเสียที่สาได้ทั้งหมดกัน
แหละอาจารย์นี่แหละ แม่นครับ
บุญหลายพอกัน
ครับผม
สายนิ่งสายแน่นจองมากนี่
ไม่ได้จองเสียกัน
แต่ว่าตามจริงเถอะผมว่าจากจริงคือตามจริงจะมีคิวของอาจารย์อยู่ครับจะมีคิวที่วางไว้มันจะเป็นแมนครับแต่ว่าพอท่านได้ถึงเวลานี่
ล็อกไว้แล้ว ล็อกไว้แล้ว
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนถือว่ามันไปถึงเวลาที่จะ
ด้วยบุญบารมี
โจแมนครับ
มันได้ดึงกันมาใส่
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
ต้องขอบคุณขอบคุณ
มาแล้วมาแล้วกับมาอีกอะไรครับยินดีครับ
ขอบคุณหลายขอบคุณหลายครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ FC นะครับสาวน้อยเพชรแพงทุกท่านนะครับอายุความสุขนะแข็งแรงขอบคุณคุณยายแหลมนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณยายแหลมด้วยยายเด้อขอบคุณยายแหลมครับอย่าไปไต่เจ้าตายข้าวนี่ละน้ำ
คุณ
ขอบคุณท่าน
ไฟนะ
อาจารย์
ผู้ใหญ่มานพ
ยายติง
ขอบคุณอาจารย์อีกทีนึงครับ
ครับผม บอสโจ
ผู้
ขอบคุณพี่
อีกครั้งนะครับผม
สิรวย
ลุงครับพี่สาครับ
ครับผม
นี่ผู้สิรวย
ขอบคุณนะ
เด้อ
ขอบคุณ
ผู้สิรวยซ้ำเทา
ครับผม
ผู้สิรวยซ้ำเทา
ขอบคุณยายสอนมาก
กาแฟเสด็จสิพารวย
เจจ้า
ครับฟันทั้งช่อง
แม่ไปเนาะ
ขอบคุณเช่นกันจ้าขอบคุณ
โอเคครับถ้ามีโอกาสบุญวาสนาเลยมาร่วมอีกนะครับกับคมสิริพบพอกับพี่น้อง FC นะครับ
มากขอบคุณบอสโจขอบคุณ ยายแหลม ครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวเจอกันในรอบต่อไป
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ